แล้วนะฮะ แบงค์นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแคสเกมเดิมอีกแล้วนะฮะ ให้ทายครับเกมอะไรฮะ ผมจะบอกให้เลยนะ เข้าไปแล้วคุณก็จะรู้เอง นี่ฮะ ออกกำลังกายแบบคลาสสิกอีกแล้ว เลยดู โอ้ นะฮะ เราก็มาทาย คราวนี้ผมจะเลือกเพลงนะฮะ ไม่ได้ฮะ ได้แล้ว แบบ normal นะฮะ อ้าว เฮ้ย ขอเอาอีกแล้วกัน อ๋อ เปลี่ยนท่านะ เอาเฮ้ย โอ้ ได้ฮะ อาจจะไม่เห็นหรือเปล่านะฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำการตัดต่อไปฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ คราวนี้ผมก็จะมา อ้าว เฮ้ย โอ้ ขอโทษนะที่ไม่ค่อยได้พูดนะฮะ ต้องขอโทษจริงๆนะฮะ ที่ผมเล่นเพลย์แล้วมันกระจอกไอ้ตาเอ้ย ผมก็จะเล่นเพลย์แล้วกันนะฮะ มัน normal เลยนะ ไม่บอกผมตั้งแต่แรก เอาอีกแล้วกันนะ ผมต้องผ่านด่านแรกให้ได้ ถ้าอยากเล่นนะฮะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะบอกเกมให้นะฮะ อ๋อ จริงๆมันต้องโดนเบาะอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ย ไม่ได้นะฮะ มีท่านี้มาจากไหน ขอใช้ท่าเก่าแล้วกันนะฮะ ท่าใหม่บ้างนะฮะ ขอเล่นด่านนี้ก่อนได้ใช้การใช้ท่าใหม่ กระจอก ในพรโยอ๋อได้แล้ว สกิปเลยนะฮะ ปุ๊บ เฮ้ย นี่ถ้ามันไม่ใช่ฟรีเพลย์มันก็ ต้องเริ่มใหม่ไปนานแล้วฮะ เอาเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อ เกลียดท่านี้มากๆต้องเล่นให้พร โอ้ ได้แล้วแต่ไม่ต้องบอกเอาใหม่ มาด่านต่อไปเลย ขอทำอย่างนี้เลยนะ เอาใหม่ฮะ ปุ๊บปุ๊บ อ๋อ โคตรเท่เลยครับท่านผู้ชม นะฮะตรงนี้มาก ปุ๊บโอ้ โอ้ มาได้ไงครับเนี่ย การแคสเกมอีกครั้งของผม ที่สุดแสนจะมาดแมน อ่ะ สองท่าเลยนะฮะ ตรงนี้ต่อเลย ไม่ไหว ปุ๊บ อ้าวเฮ้ย ไม่ได้ฮะ โอ้ เอาต่อไปเลยนะฮะว้าวว้าว เอาเฮ้ย อย่างกับไมเคิลแจ็คสัน โอ้ ไปเลย ยินต้องห่วงโอ้ยโอ้ย ตูด เอาเฮ้ย คอกู ทำไมมาละ ผมได้ทำไมแล้วครับ Easy เถอะ very easy ถ้า normal มันจะขนาดไหน โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ เตะก็ นอนเลย นมไหมนะ เออสบาย ชุบ ถ้าครบ10 นาทีผมก็จะ เลิกถ่ายเลยนะฮะ อ้าวไปต่อไปกันเลย ปิ้วด่านนี้ท่านี้อาจจะใช้กับด่านนี้ได้เออเฮือแฮนด์บอลฮะ เนี่ยมีเต้นบัลเล่ต์ด้วยฮะ แต่อาจจะ10 นาทีครึ่งนะฮะ ไม่10 นาทีตรงหรอกฮะ โมงอย่างสวยงามอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปิ้ว เอ๋ โมงนี่ เอือท้องกู
แม่ยังไม่มาเหรอ
ครับ
บอกโทรบอกเลย ไม่ต้องให้มาช้าขนาดนี้
ไม่มีตังค์ครับ
ไม่มีคนเฝ้าอ่ะ ไปทำธุระก็ไม่ได้ไป
โอ้11 นาทีแล้วครับ นะฮะ ขอตัดต่อแล้วกันนะฮะ เอาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะบ๊ายบายนะครับลาก่อนครับ